สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับสมาชิกในบ้าน House of Star นะครับ ซึ่งเราก็มาล่องเรือกับคณยาชาร์เตอร์สำหรับ route วันนี้เราก็จะพาล่องเรือไปบริเวณสะพานเจษฎาบดินทร์นะครับ และส่วนบรรยากาศความวุ่นวายจะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลยครับ
ไปพี่เดี๋ยวผมจะพาพวกพี่ไปขึ้นเรือกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือนะคะ
เราอยู่กันที่คานายะชาร์เตอร์นะครับ เป็นไงบ้างวันนี้ อากาศเป็นไง
อากาศดีนะคะ วันนี้เย็นมาก
น่าล่องเรือสุด
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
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 ตอนนี้เราอยู่ที่แม่น้ำอะไรครับ
แม่น้ำเจ้าพระยาครับกำลังจะไปที่ล่องไปตรงนู้นไปตรงถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปเกาะเกร็ดถ้าเลี้ยวขวาจะไปแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
แล้วตอนนี้นะครับเราก็มาถึงร้านอาหารบ้านรอสอ127 ร้านอาหารโบราณที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ไปดูกันว่าร้านนี้มีความพิเศษอย่างไรนะครับ
ก็นี่ก็เป็นหนึ่งรูทนะครับที่เรามากับคณายาชาร์เตอร์นะครับ ก็เรามาถึงร้านอาหารเรา2127นะครับ
สำหรับร้านเรานะคะรส127ในข้าวมีคำนะคะ ส่วนของอาหารเราจะเป็นอาหารไทย สูตรดั้งเดิมสูตรโบราณที่หลาย ๆ ที่หาทานไม่ได้แล้วอะค่ะ ในการที่จะมาร้านเราอันดับแรกก็รบกวน จองมาก่อน เพราะว่าเราจะไม่รับ walk in เราต้องการที่จะเตรียมอาหารที่มีคุณภาพที่สำคัญก็คือไม่สามารถมาทางรถได้ แต่ก็ไม่ต้องห่วง เพราะว่า ถ้ามีเรือขับเรือมาเลย เรามีท่าจอดเรือให้
ก็สำหรับใครสนใจที่จะจองร้านอาหารร้านนี้นะครับรส127ก็สามารถจอง Booking ได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ
สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าของร้านด้วยนะครับสำหรับการพามาชมบรรยากาศที่ร้าน หากใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อตามข้อมูลที่เราขึ้นไว้ให้ด้วยนะครับ
ทุกคนเรากำลังจะไปไหนกันครับ
ไปคาเฟ่บ้านเรือเล็ก
บ้านเรือเล็ ก
แล้วตอนนี้นะครับเราก็กลับมาเจอเพื่อนๆที่ไม่ยอมไปล่องเรือทริปกับเรานะครับ ที่คาเฟ่บ้านเรือเล็ก
โอเคครับ ตอนนี้เราก็กลับมากันที่คาเฟ่บ้านเรือเล็กกันแล้วนะครับผม ทุกคนไปคาเฟ่กันไหมครับ
ไปค่ะ
Let's go ครับผม ไปแล้ว
อ้าว
อุ้ยตกใจประหลาดใจมาก
นี่มาแล้วตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ครับอันโชควันนี้
ครับ หลับสบายครับผมหมายถึงแบบเดินทางแล้วแบบยาวอันแสนแบบสั้นกันเลยแบบสักงีบนึง จริงๆไม่ใช่อะไรหรอกเมา
เมาเรือ
เมารักเอ้ยจะโสดนะครับ
ดีค่ะ ก็วันนี้รู้สึกดีใจนะ เพราะว่าไม่เคยมาล่องเรือแบบนี้เลย อาจจะเพราะว่าตอนเด็กๆอะเคยดูหิ่งห้อยดูไปอัมพวาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกเลยคือวิวสวยมาก อากาศดีด้วยเพราะปกติอะเอกก็จะกลัวว่าแบบเอ้ยกลัวแดดกลัวอะไรแต่คือด้วยสภาพอากาศวันเนี้ยคือมันดีมากๆค่ะ ดีใจมาเที่ยวกับเพื่อนๆ
ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็สนุกมากเลยเป็นประสบการณ์ที่ดี อากาศดีมาก 20 กว่าองศาเองครับ ลมแรงทุกอย่าง perfect ดีไปเลยครับ
ที่วันนี้โอเคไหม
สำหรับที่วันนี้โอเคมาก เลิศ
วันนี้สนุกมากครับ ก็เพลินเลยนั่งเพลินง่วงนอนเลย
หนาวค่ะ อากาศเย็นมากเลย
บรรยากาศดีไหมที่เนี่ย
ดีค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างทริปวันนี้เป็นไงบ้างดีปะ
ดีพี่ล่องเรือแบบสนุกอะ ลมเย็นตีพอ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  สนุกดีครับ
และสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะมาล่องเรือกับคณยะชาร์เตอร์นะครับ ผมก็ขอฝากโปรโมชั่นล่องเรือไว้ด้วยนะครับ สำหรับโปรโมชั่นแรกนะครับ ชั่วโมงครึ่ง 7,500 บาท 3 ชั่วโมง 1,500 บาท และ 3 ชั่วโมงครึ่ง 15,500 บาทเท่านั้นครับ สำหรับบรรยากาศต่อไปเราก็จะไปปาร์ตี้กันนะครับผม
Happy New Year ครับ
<laughs>
ก็ต้องขอขอบคุณ Khana Yacht Charter ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ House of Star สวัสดีครับ
ฉันรักเธอจนได้ ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่เธอ ชอบที่ฉันเป็นตอนอยู่เธอ เหมือนฉันได้กลายมาเป็นอีกคนที่ดีกว่าเดิม